โอ้พระเจ้ามาเป็นซีรีส์เลย เอ่อตอนเฟสแรกปั๊มตังค์รัวใช่ไหมเฟสสองแบบปั๊มตังค์เข้าไปอีก เฟสสามเรียบร้อยนะฮะ recession ใกล้จะล้มละลายแล้วอ่ะภัยพิบัติกำลังคืบคลานเข้ามา ก็รอบนี้นะฮะ ไม่ได้มีตัวใหม่นะ Navy กับ Air Force ก็ยังปล่อยทิ้งร้างเหมือนเดิม แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรใหม่ด้วย แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนะฮะ คือระบบภายในเกมนะ คือตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเรา <laughs> แล้วเข้ามาในเกมนะครับมันจะมีมีการลงทุนกับข่าว ลืมบอกไปนิดนึงวันนี้เล่นในคอมนะครับเพราะว่าในมือถือเหมือนเข้าแล้วมันจะ bug สักอย่างนึงนะ เกมเป็นอะไรไม่รู้เอาละก็อย่างแรกนะฮะ news มีมีข่าวแบบมีข่าวประจำวันอ่ะ ตอนนี้เรามีบริษัทหลาย ๆ บริษัทนะฮะ ซึ่งตอนนี้เป็นข่าว Bloxy News ของ Space เอ็กซ์ ดี ผมไม่ได้แปลร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ แต่ว่าเหมือนจะหมายความว่า อืม Space เอ็กซ์ ดี เนี่ยมีการบริหารที่ดีมากเลยอ่ะ ราคาหุ้นน่าจะขึ้นนะ อ่ะ ประมาณนี้ข่าววันแรก ซึ่งมีข่าวแล้วไงต่อ คือท่านผู้ชมเราสามารถ ซื้อหุ้นได้ ซึ่งมีหลายบริษัทเลยอ่ะ Y อานนท์น่ะ นี่คนไทยหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ แล้วก็ Toyota Ford Reddit ไม่ใช่ Reddit ด้วย SpaceX Who Care We Care ใครสนเราสนไงล่ะ ซึ่งเราสามารถซื้อหุ้นได้นะฮะ อย่างเช่นว่าแบบเมื่อกี้ SpaceX ข่าวดีใช่ไหมแล้วก็สามารถที่จะ อืม ลงทุนสักสักร้อยร้อยบาทแล้วกันนะ เอา ticket เข้าไปร้อยหนึ่งเพื่อลงทุนใน stock market อ่ะ buy เข้าไปอ่ะ เรียบร้อย เออเดี๋ยวนะทำไมมันลบสองหมื่นสองอ๋ออ๋อเข้าใจละ คือหน่วยลงทุนหน่วยละสองร้อยยี่สิบซึ่งถ้าเกิดเราซื้อร้อยหน่วยมันก็จะสองหมื่นสองไม่ได้ ต้องซื้อแค่หนึ่งหน่วยนี่ลบสองร้อยอ่ะ แล้วก็ซื้อไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราถือหุ้นแล้วนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวมาดูข่าวใน turn หน้านะ แล้วก็มีคริปโตด้วยอ่ะ มีแบบมี Dogecoin Noob Coin ชิบะอินุอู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 กุตันนะเอาเป็นว่า อืม ตอนนี้เราลองแบบลองขยับ unit ไปก่อนอ้าววันเดียเจอศัตรูเอาละไปไปไป เตรียมตัวไว้ก่อน อ่ะ รอดู turn หน้า ว่าไงว่าไง ตลาดเป็นไง เดี๋ยวตีกันก่อนแป๊บหนึ่ง เอาละข่าวใหม่เข้ามา ห้า ข่าวนะฮะ มาเยอะจังนวลเนี่ย ตอนนี้นะฮะ บริษัท Reddit ได้มีไวรัลที่ยิ่งใหญ่มากเลยอะราคาหุ้นขึ้นไปถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์น่ะ และตอนนี้รัฐบาลก็สืบสวนความปลอดภัยของบริษัทโตโยต้าเลือดก็แย่เหมือนกันน่ะ Banana Value ก็ตก ไอ้นู่นก็ตก ไอ้นี่ก็ตก โอเค ข่าวเริ่มร้ายนะฮะ โอเค แต่น่าจะยังโอเคอยู่มั้งเอาละซื้อไอ้นี่มาเอาละมาแล้วอ่ะหวัดดีอ่ะตัวอะไรไม่รู้อ่ะ ตามไปตามไปตอนนี้ก็ไปยึดฐานก่อน เอาจริงเราควรจะเล่นเกมยาวไว้หนึ่งเนี่ย เราไม่ควรมาด่านสั้นเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวชนะด่านนี้แล้วไปเล่นอีกด่านหนึ่งเอาละข่าวมาอีกสามข่าวนะฮะ โอ้แล้วก็ตรงนี้เริ่มแย่แล้ว โอเค ตอนนี้เนี่ยโตโยต้าไม่ได้มีระบบความปลอดภัยที่มากพออ่ะ แย่แล้วอ่ะ ราคาหุ้นว่าไงวะเนี่ย และแล้วทำไม SpaceX ดีมันตกเนี่ย เมื่อกี้บอกว่าดีไม่ใช่เหรอลบไปยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วตอนนี้ฟอร์ดก็ลงโตโยต้าก็ลง มีแต่ Reddit ขึ้น โอ้ ตรงนี้โอ้เจอ machine gun น่ะเอาเนื้อตีไปนี่กันตีอ่ะแล้วก็เฟืบเฟืบสู้สู้ไปด้วยเงินก็ต้องจัดการด้วยอ่ะเอาเข้าไป ซึ่งอันนี้ผมลองเล่น test มารอบหนึ่งนะฮะเหมือนว่าเหมือนว่าเหมือนว่ามันจะมีบางข่าวที่มันจะทำให้เกมเรา over ไปเลย คือเกมจบไปเลยนะฮะด้วยแบบด้วยสาเหตุอะไรก็ตามนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอ่อ ภาวนาด้วย ตรงนี้จัดการไป ว่าไงต่อข่าว SpaceX ดีขึ้นมาเถอะฮะจู่ๆ ซี อี โอ ของ Toyota ก็ถูกยกย่อง เพราะว่าบริษัทนั้นมีสินค้าที่ดีมากๆ เมื่อกี้มันยังเละอยู่เลยไม่ใช่เหรอ ข่าวมันต่อไปว่าไง ตรงนี้ตายไหมโอเคไม่ตายสุดยอด เอ่อ Reddit ได้นำเสนอนโยบายค่าค่าบริการอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะน่าจะเละ และชิบะอินุเละไปหมดเลยลบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะไอ้นู่นไอ้นี่ลงไปหมด เดี๋ยวตลาดเป็นไงวะเนี่ย SpaceXD ผม เดี๋ยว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 เออตอนนี้ชิบะชิบะโอ้ bankrupt ไปแล้ว <laughs> ชิบะเจ๊ง แล้ว SpaceXD ผมอ่ะโอ้ยังติดลบอยู่ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่คุ้มเลยอ่ะโอ้ มันอยู่ในด่าน Control over the Attic สักอย่างหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นด่านที่ค่อนข้าง pain แล้วก็ยาวพอสมควรเลยนะ มาดูซิว่าตอนนี้เราจะทำการเออ bankrupt หรือเปล่า ซึ่งเพื่อนมี bot มาตัวหนึ่งนะฮะ ไม่ได้มี player ครบสามนะ น่าแบบน่าสงสัยอยู่พอสมควรแต่ก็หวังว่าจะรอดละกันอ่ะตอนนี้เรามี Super Heavy Tank นะฮะ ซึ่งเป็นตัวพิเศษของเอ่ออีเวนต์นี้นะ แล้วก็เอา Manager มา แล้วก็ Nokia Tank เพื่อทำการ ambush น่าจะ work หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็เอ่อ supply truck ประมาณนี้คงจะ work แล้วอันนี้มันอะไรวะเนี่ย อัปเดตใหม่เหรอ คือแบบเออฐาน supply อยู่ตรงนู้นอ่ะแล้วข่าวมาแล้วนะฮะ เออนิโก้เทสลา ซี อี โอ เนี่ย ถูกเปิดเผยว่าล่วงละเมิดทางเพศอะราคาหุ้นตกแบบนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมว่า ถ้าเกิดผมซื้อช้อนมันขึ้นมาเนี่ย มันจะกำไรอะโอเคไม่เชื่อไม่เป็นไร ผมผมเก็บเงินดีกว่า ผมผมเข็ดละอ่ะอ่ะอ่ะไปไปไปตรงนี้ก็ อืม มาแล้วอะ Super Heavy Tank อะยิงมันเข้าไปเลยอะเชิบปึ้งเรียบร้อย โอเค ตรงนี้เจอละหนึ่งตัวเชือบ ปอง เรียบร้อยแล้วก็ไปต่อไปต่อ เอ่อ ปั๊มเงินเลยดีกว่า ไม่แน่ใจว่าปั๊มเงินจะมีผลกับข่าวไหมนะฮะ แต่ถ้าเกิดมีก็น่าสนใจนะ แล้วก็ขอ supply เพิ่มอีก ตอนนี้ข่าวนะฮะ oh my god Honda เริ่มเละแล้วอ่ะ ไอ้นู่นก็เละ ไอ้นี่ก็เละ มีอะไรที่มันน่าดูไหมเนี่ย อันนี้น่าจะใกล้แบบเอาเอาเกิดอะไรขึ้นข้างข้างนอกช่างมันก่อน เออ อันนี้น่าจะดีหรือเปล่า คือมันราคาหุ้นมันตกมาสักพักแล้วอ่ะ น่าจะ น่าจะโอเคนะ ซื้อมาสักสองหน่วยสองหน่วยหกสิบบาท นิโก้เทสลาเออทำได้ดีมาก oh my god สรุปหุ้นจะขึ้นเลยใช่ไหมเนี่ย ผมไม่โดนไม่โดนติดดอยแล้วอ่ะเอาละได้เวลาทุกคน all or nothing ท่านผู้ชม ซื้อให้หมดเรียบร้อย ดูซิว่า <laughs> ดูซิว่าเราจะรอดไหม ข่าวไอ้นู่นข่าวไอ้นี่มา ดูไม่ทันแล้วอ่ะ
A few moments later.
เอาว่าตอนนี้นะท่านผู้ชม ผมผมมีราคาหุ้นขึ้นมา สิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ย oh my god และตอนนี้เออรัฐบาลไปเช็ค fraud อยู่ไม่เป็นไร แล้วแล้วคริปโตคริปโตเละแล้วจังหวะนี้เออเกิดอะไรขึ้นกับคริปโต โอ้ไอ้นี่bankrupt ไปแล้ว literally a scam โกงแบบชัดมากๆอ่ะ ชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอ่ะ แล้วก็อันนี้ว่าไงวะเนี่ย โอ้เละละ ผมว่ายิงเข้าไปก่อนแล้วกัน เอาละแล้วก็ ตรงนี้ ยิงกันเข้าไป แล้วก็ถอยมา ถอยมายิงกันเข้าไป ยิงไปโน้น ยิงไปนี้ ทุกอย่างยังโอเคดีอยู่ไม่เป็นไร โอ้ โอ้ โอ้โอ้อะไรอีกวะเนี่ย เออ เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นวะนั่น ยิงเข้าไป โอเค เราเจอเอ่อ Dual Tank Cannon นะฮะ ซึ่งจัดการมันไป แล้วก็ยิงเฮิร์บลดกำลังใจ เอาละเรียบร้อย แล้วก็ ถอย ถอยได้รออะไร ว่าแต่ว่าแต่นั่นคืออะไรอ่ะ มีมีสายแบบสายใยด้วย สักอย่างหนึ่งอ่าละแล้วก็ เชื้อตรงนี้มา เชื้อตรงนู้น เดี๋ยวรอดักไว้อย่างนี้แล้วกัน ตรงนี้ก็ถอย ถอยพยายามถอยให้ได้มากที่สุด จะได้ไม่ตาย โอเค Honda โดนตรวจสอบอยู่ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเละแล้ว เดี๋ยวนะ ผมซื้ออะไรอยู่นะ ผมซื้อได้อยู่ แล้วตอนนี้ผมก็ stale แล้ว ผม ผมไม่ได้กำไรสักบาทเลยอ่ะ มันมันกลับมาที่เดิมอะราคา Stock Market Simulator จังหวะเนี้ย อ่ะ ยิงเข้าไปตรงนี้ก่อน Super Heavy Tank ผมมันก็ไม่ได้อึดขนาดนั้นนะ เอ่อ น่าจะมีปัญหาอยู่หรือเปล่า oh my god อะไรวะเนี่ย อ๋อ เช็ด อ่าละ เออ ตอนนี้เงินเริ่มเฟ้อนะฮะ เริ่มแบบเริ่มเละแล้ว อันนี้ว่าเอาโนเกียมาอีกอันหนึ่งแล้วกันนะ อ่า แล้วก็นิโกเทสลาโดนเปิดเผยว่าล่วงละเมิดทางเพศอีกแล้วอ่ะ ละเมิดทางเพศอ่ะ โอ้ โอ้ เละ แต่ Super Heavy Tank ผมแย่ละ ไหวไหมเนี่ย โอ้ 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 ระเบิด แต่อย่างน้อยแล้วก็ แล้วก็รู้ตำแหน่งศัตรู ซึ่งเรายังไม่สามารถทำอะไรได้ เอาโนเกียยิงไปก่อนแล้วกันนะ จัดการไปตรงนี้ โอเค แล้วก็ standby ไว้ก่อน ป้องกันไว้ก่อนทุกคน ยื้อเอาไว้อะ oh my god นิโคเซล่าเกิดอุบัติเหตุอีกแล้วอ่ะ ถูกสอบสวนน่ะ วันนี้บริษัทอะไรดีวะเนี่ย Life Sustain บริษัทประกันก็เละ ไอ้นี่ไอ้นี้ก็เละ ไอ้มีแต่โตโยต้าขึ้นอยู่คนเดียว โตโยต้ามันเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้ หนักกว่าเดิมอีก นิโคเทสลาถูกบังคับให้จ่ายเงินให้ผู้เสียหาย โอ้ shit shit ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ โอ้ โอ้ เลิกเล่นเถอะ เมื่อกี้แผนลงทุนเราดูไปไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะฮะ เอาเป็นว่ารอบสุดท้ายนะ รอบนี้เราลองแบบ ลองไม่ไม่ไปสู้อะไรมาก เราลองเล่นแบบเล่นเล่นหุ้นอย่างเดียว ดูซิว่าเราจะกำไรหรือเปล่า เออตอนนี้นะฮะ บริษัท Who Care We Care มีแผนสมาชิกแบบพรีเมียมอ่ะ น่าจะน่าสนใจหรือเปล่าอ่ะ เอามา Who Care We Care เออ หน่วยละห้าสิบห้าบาทก็เอาสัก สักสองหน่วย ไม่เสี่ยงมาก เน่ซื้อมาอ่ะฮะลองแบบลองดูดูแบบดูการลงทุนแบบนี้ซิว่ามันจะ work แค่ไหนกันเชียวอะเอาละเป็นเงินมาด้วย อ่ะแล้วก็ลองดู จะเกิดอะไรขึ้นไหม ไอ้บริษัท Who Care We Care เรา โอ้ไม่นะ <laughs> บริษัท Who Care We Care นโยบายล้มเหลว ราคาหุ้นตกไปถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่เหลือเลยอ่ะ โอ้ เออ แต่ว่าตอนนี้มีอีกบริษัทหนึ่งนะฮะ Life Sustain มีนโยบายใหม่ เออประกันสักอย่าง ลองดู ห้าหน่วยเลย All or nothing ทุกคน ซื้อเข้าไป ดูสิว่าจะ work ไหม อืม ว่าไงอ่ะ ลบสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งบริษัทแลเกมมีนโยบายใหม่ นโยบายอะไรวะเนี่ย สามารถแบบ reset ที่นับเวลาการเล่นของเราเองได้ เพื่อเอาไปหลอกเมียใช่ไหมเนี่ย แบบว่าผมเล่น Call of Duty ไป สามร้อย ชั่วโมง ไม่อยากให้เมียรู้เปลี่ยนใหม่ กลายเป็นแบบเหลือแค่ศูนย์ชั่วโมงอ่ะ น่าจะ work อ่ะ ผม buy ผมซื้อ โอ้ Life Sustain เกิดอะไรบางอย่างขึ้นลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Who Care We Care เกิดการสักอย่างในสถานที่ทำงานลบไปอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์แต่อะไรคือการที่แลกเกมมันใช้ใช้นโยบายเมื่อกี้แล้วมันเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ รวยเฉยอ่ะ เอาเนี่ยตอนนี้นะฮะ เออแลเกมมันรวยมากขอขายเลยแล้วกันไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมอยากจะลองอะไรแปลกๆอย่างหนึ่ง ผมอยากจะลองว่าถ้าเกิดผมแบบผมเอาเงินทุกอย่างไปลงในตลาดหุ้นน่ะ ถ้าเกิดหุ้นมันเจ๊งอ่ะ ผมจะผมจะ bankrupt ไหม คือไอ้ bankrupt ที่ผมเคยเห็นเนี่ย มันคือกรณีนี้ใช่ไหม คือแบบมันมีใครสักคนซื้อหุ้นเยอะเกินอ่ะ แล้วมันก็เจ๊งอ่ะ หมดทุกคน ซื้อให้หมด ตอนนี้เราเหลือศูนย์ละ ถ้าเกิดเกิดการติดลบบางอย่างใน turn หน้าเราจะตายทันทีหรือเปล่า มา โอ้ ยังไม่ตายอ่ะ รอด รอดอยู่ โอ้ เขียวทั้งกระดานเลยอ่ะ ว้าว จู่ๆก็รวย รวยแบบนี้นะฮะ ต้องลงในคริปโตซะแล้วอ่ะ ไอ้นี่ที่เจ๊งเงินเมื่อรอบที่แล้ว เอ่อ เอามา เจ๊งหรือไม่ หรือว่าคนลบระบบการเจ๊งไปแล้ว เพราะผมไม่ได้เห็นมานานพอสมควรนะที่มันเจ๊งอ่ะ อ่ะ ตอนนี้ เออเรียบร้อย <laughs> ชิบะ ชิบะเจ๊ง เจ๊งเหมือนเดิมอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ อืม หุ้นยังขึ้นอยู่เหมือนเดิมอ่ะ ว้าว อะไรวะเนี่ย เออ เดี๋ยวนะ ผมอยากเจออะไรแบบ อะไรเบิ่มๆหน่อยอ่ะ อยาก bankrupt อ่ะ
Five minutes later.
บลัสเทสดาไม่ใช่เบเทสดานี่คือบลัสเทสดาเข้าสู่ตลาดเรียบร้อยอ่ะ แล้วก็ไอ้นู่นก็เละ ไอ้นี่ก็เละ เหมือนเดิม โอเค สรุปคือมันไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม สรุปเหมือนเขาจะเอาระบบ bankrupt ออกไปแล้ว หรือว่ามันทำยากจริงหรือผมบังเอิญไปเจอเฉย สงสัยจะเป็นแบบนั้น โอเคทุกคน ถ้าเกิดคุณดวงดีตลาดหุ้นก็จะใจดีกับคุณนะ แต่ถ้าเกิดคุณดวงไม่ดี มันก็จะเละ เพราะฉะนั้นก็ ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ ลาไปละ บ๊ายบาย